บ่อยแบมมึงได้ไปอยู่บอก
วันนี้ก็ต้มไก่ครับกินข้าวกันครับ อยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้อง ต้มไก่กินข้าวกันสดร้อนๆใส่ใบมะขามอ่อน คือสิแซ่บเนาะ กันซาก็มีหน่อยเดียวเหี่ยวหมดแล้ว ตำเครื่องใส่ครับหอมๆครับพี่น้อง อยู่นะคือเก่าพี่น้อง <coughs> ต้มไก่เด้อครับพี่น้องมาเด้อต้มไก่เด้อพี่น้อง อยู่นะคือเก่าพี่น้อง นะสุกได้ที่แล้วครับพี่น้อง
พอกะทิแตกมันสวยแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปได้เลยครับวันนี้ใช้เป็นช่วงอกไก่
เดือดพุบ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 เลยครับพี่น้องหอมๆอยู่นะคือเก่าเด้อครับพี่น้อง
ครึ่งกิโลกรัมนะครับ
ต้มไก่ต้มไก่
หรือจะใช้เป็นเนื้อหมูแทนก็ได้ครับ จากนั้นก็ผัดคุณาพรหรือว่าในหนึ่งสภาพศพที่ไปเจอเนี่ย
ต้มไก่ครับเน้นๆ
เจ้าตัวอยู่ข้างทางนะฮะที่ป่าหญ้าข้างทางอยู่ในสภาพคว่ำหน้าแล้วต้นเนี่ยกระดกขึ้นมาเลย
หอมๆพี่น้อง ใส่พริกผงจักหน่อยเติมมะนาวสักหน่อย
คุณผู้ชมฮะแต่ในจุดเกิดเหตุไปพบปลอกกระสุนปืนขนาด
หอมๆครับพี่น้อง
9 มม 7 ปลอก
เดือดๆเลยครับ ต้มไก่แซ่บๆ